เจ้าตอนนี้ก็อยู่กับพี่แววเหมือนเดิมกับเพจเรื่องเล่าสาวดอกคำใต้เจ้า วันนี้เราจะพาไปดูการสานเข่งปลาทู เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของเจ้าบ้านสันจกปกเราไปสัมภาษณ์แม่ทองมันเลยเจ้าว่า การสานเข่งปลาทูเป็นมาอย่างใดแล้วก็ ปัจจุบันยังใจหรือว่ายังใดเจ้าเราไปดูกันเลยเจ้า ไปหาแม่ทองมันกันเจ้า แม่เป็นหัวหน้ากลุ่มเข่งปลาทูนะแม่เนาะเจ้าเข่งปลาทูนี่เริ่มต้นเป็นจะได้มาจะได้นี่แม่กว่าจะมาเป็นเข่งปลาทูนี่เจ้า
ก่อนที่จะมาเป็นเข่งปลาทูนี่นะ คนเฒ่าไปเลี้ยงงัวอ่ะ
เจ้า
สมัยนั้น รถมันมีเจียงคำมันมีอยู่สองกันนะมันยากเข่งปลาทูหล่นลงตกลง ปออุ้ยกล่องแก้วกับปออุ้ยหมุนปนไปเลี้ยงวัวปนก็เลยเก็บมาปนเอามาแก้มาไขพอดูแบบอย่างตั้งครับปนก็มาลองมาฮัดสารกัน
อืม
ปนก็ยากกันมาตลอดตั้งแต่อันหนึ่ง50 ตังค์ปะนั่นนี่นะเป็นเครื่องนี่นะ
เจ้า
อันละ50 ตังค์ แยกมาจนอุ้ยหมุนอุ้ยกองแก้วอุ้ยปันแก้วมันนี่ปนตายละไปหมดกับมารุ่นแม่ของแม่ ปนก็ซื้อมาแหม รุ่นแม่ของแม่ตายไปก็มารุ่นแม่เนี่ย
อ๋อแสดงว่าในหมู่บ้านเนี่ยเปิ่นขายปลาทูกันอยู่แล้ว เจ้าแหละ
มีคนขายปลาทูนี่อยู่เจ้าเดียวแต่เพิ่นเอาขายกับขายทรงเอียกอะขายออกไปตั้งนอกเอียกอะ
เจ้า
จนโมรุ่นแม่ของแม่ตายไปละจูบแหมจูบละ แล้วก็โมแม่ก็ต่อมาจนถึงเดียวเนี่ยแหละ ย่ามาดีได้ แต่ย่าแข่งนี้ได้40 30 37 ปี 38 ปีแล้วพออีกเข้า40
เจ้า
ปีนี่แล้วนี่นะ
อ๋อ แล้วก็ไปเอาไหนมาแม่ไม้เนี่ยเจ้าซื้อเปิ่นมากะ
ซื้อในหมู่บ้านนะเนาะ
อ๋อเปิ่นปลูกขายในหมู่บ้านนั่นแหละ
ปลูกขายในหมู่บ้าน
ก็คือมีตลอดเลยบ่ขาดเลยมันก็เจ้า
ในบ้านมันก็มีตลอดมีบ่ขาดเลย
อ๋อ อ๋อสานก็คือสานกันทุกวัน ส่งออกกันทุกวันเนี่ยเนาะ แล้วก็แม่ขายเข่งไหนกี่บาทนี่เจ้า
อย่างนี้2 บาทเกิง
2 บาทกึ่ง ส่วนมากส่งในบ้านเฮาดอกคำใต้นี่กะก็ว่าไปส่งต่างจังหวัดตัวเจ้า
แม่สายเจียงไฮ้เจียงม่วนเจียงคำเทิงอย่างมาเอานี่หมดอ่ะ
อ๋อ ก็คือเฮาใส่แล้วสานเลยบ่ต้องไปแจ่น้ำเตื้ออีเนาะ
บะแจ้ สานเปี้ยๆเจี้ย
เจ้าสานได้แบบนี้แล้วก็เข้าขอบ แม่ขอเข้าขอบให้ดูเลยเจ้าไม้เข้าขอบก็อันนี้เนาะ อันนี้ก็คือไม้ชนิดเดียวกันเนาะแม่เนาะ
นี่เดียวกันปองมันยาวหน่อย
ชนิดเดียวกันอ๋อ ปองยาว อันนี้เขาต้องตอกนี่เขาต้องจักมือหมดเลยกะแม่
จักมือกะ อันนี้เอาอันนี้เขาเอาตอนไม้ออกมาใหม่ๆนะไม้นุ่มนะ
เจ้า อ๋อ
เอาบ่ใจไม่แก่ใจไม่แก่คือมันเขาจะเลี้ยวบ่ได้มันจะเจ็บมือ
อ๋อเจ้า ก็คือใจไม้นุ่มหมดเลยแหละ
ใช่
ถ้าแกล่ำก็จะแตกแม่นี่เนาะ
มือจะแตก
มือจะแตก
มือจะแตก มันแข็งนะมันแกนบวกมันเลี้ยวมันบ่ได้เราต้องแก้ไม้นุ่ม
เจ้า
ยักไว้เป็นร้อยๆโลเลยนะ
เจ้า ถือเป็นศูนย์เรียนรู้แหมตีหนึ่งของสันจกปกเนาะแม่เนาะ นะเจ้าได้ละ อันนี้อ๋ออันนี้สานไว้แล้วแล้วก็รอเข้าขอบ
สานไว้แล้วรอเข้าคออย่างเดียว
เจ้า เจ้าก็คือแหมอันนี้เป็นของดีของตำบลดอกคำใต้แหมหนึ่งตีสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตีบ้านแม่ทองมันกลุ่มสานเข่งปลาทูนะเจ้า วันนี้ก็ขอขอบคุณแม่เจ้าตีเฮอสัมภาษณ์เจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้า
และคลิปต่อไปเราจะไปตีไหนก็ติดตามกันต่อไปเจ้ากับเพจเรื่องเล่าสาวดอกคำใต้วันนี้ปีแววกับแม่ทองมันก็ขอลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า